ในยุคนี้ที่ผู้คนมักจะพูดถึงเรื่องเล่าหมายถึงเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วทำให้คนเชื่อมั่น ซึ่งก็อาจจะเป็นคำอธิบายต่อบิตคอยน์ได้ด้วยนะคะ ติดตามในคิดยกกำลังสองดิฉันคุยกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ บิตคอยน์เป็นกระแสในระดับโลกนะคะคุณผู้ชมและเรื่องเล่าที่อยู่เบื้องหลังบิตคอยน์เนี่ยแหละค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้กระแสฮือฮากันได้ขนาดนี้ทำให้นักลงทุนสนใจกันมากค่ะแล้วเรื่องเล่าที่ว่าเร้าใจขนาดไหนช่วงนี้คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะถือว่าเป็นนวัตกรรมที่มีเรื่องเล่าที่คนเชื่อกันมากที่สุดเรื่องหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ครับมีทั้งเชื่อและไม่เชื่อนะครับแต่ว่าเป็นชุดของความคิดนะครับที่แฝงด้วยเรื่องเล่าครับการที่บิตคอยน์ติดตลาดได้ไม่ได้แปลว่ามันทำให้คนรวยเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันยังมีเรื่องเล่าที่มันน่าตื่นเต้นน่าเร้าใจด้วยครับคุณณัฐาครับ
เรื่องเล่านี่สำคัญมากเลยใช่ไหมคะอาจารย์ในยุคนี้ที่ทำให้คนรู้สึกว่าต้องไปลงทุนหรือว่าสนอกสนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ
เรื่องเล่าที่เร้าใจเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นตัวอย่างได้ว่าการทำอะไรของเรานั้นมันขึ้นกับเรื่องเล่าก็คือการซื้อรถเทสลาครับเทสลาตอนนี้เป็นบริษัทผลิตรถยนต์ไฟฟ้าปีหนึ่งผลิตไม่ถึง1ล้านคันแต่มีมูลค่าตลาดนะครับใหญ่กว่าบริษัทใหญ่ๆอย่างโตโยต้าใหญ่กว่าฟอร์ดใหญ่กว่า GM ต่างๆมารวมกันด้วยซ้ำครับมันเกิดขึ้นได้เพราะอะไร เพราะว่านอกจากเทสลามีผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วนะครับมีวิธีทำธุรกิจที่น่าสนใจเทสลามีเรื่องเล่าที่แฝงอยู่กับตัวผลิตภัณฑ์คือตัวรถยนต์ไฟฟ้าของเทสลาครับการที่ใครสักคนหนึ่งขับเทสลาเขาบอกอะไรกับเราเขาอาจจะบอกว่าฉันประสบความสำเร็จฉันมีฐานะร่ำรวยพอเพราะว่าเทสลาแต่ละคันไม่ใช่รถราคาถูกๆนะครับฉันคือนักนวัตกรรมครับเพราะเทสลาคือรถล้ำยุคครับฉันรักสิ่งแวดล้อมเพราะว่าเทสลาคือรถไฟฟ้าไม่ปล่อยควันพิษออกมาและฉันเซ็กซี่มีรสนิยมครับวันนี้วันวาเลนไทน์นะครับก็ไปเดทกับฉันเถอะเพราะฉันกับเทสลานะครับ
แล้วเรื่องเล่าเกี่ยวกับบิตคอยน์ล่ะคะทำไมถึงดูแล้วเซ็กซี่มากเลยคะ
ศาสตราจารย์โรเบิร์ตชิลเลอร์นะครับนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลได้ศึกษาเรื่องเล่าทางเศรษฐศาสตร์ไว้และบอกว่าบิตคอยน์นอกจากเรื่องรวยแล้วนะครับมันยังมีเรื่องเล่าที่น่าสนใจด้วยแต่ก่อนอื่นขอพูดว่าโลกแบบไหนนะครับที่ทำให้เรื่องเล่าของบิตคอยน์มันเจริญงอกงามได้นะครับโลกเราทุกวันนี้เป็นโลกยุคเทคโนโลยีป่วนโลกครับมี AI หุ่นยนต์ที่จะมาคอยแย่งงานเรานะครับโลกมีความเหลื่อมล้ำสูงนะครับมีความไม่เป็นธรรมอยู่เยอะมากนะครับและมีรัฐบาลที่เป็นปัญหาครับ ไม่สามารถช่วยให้เราอยู่รอดในโลกที่ไม่แน่นอนได้ เพราะฉะนั้นคนจะมีความไม่มั่นคงอยู่เยอะนะครับแต่ว่าบิตคอยน์ครับจะช่วยสร้างอัตลักษณ์ใหม่ให้กับตัวเราและทำให้ตัวเราอยู่รอดได้ในโลกอนาคตนี้ครับ
เรื่องเล่าเกี่ยวกับบิตคอยน์มีอะไรบ้างคะอาจารย์
ขอสรุปสัก3เรื่องนะครับเรื่องเล่าเร้าใจเรื่องแรกนะครับก็คือฉันคือพลเมืองแห่งโลกอนาคตครับโลกอนาคตจะเป็นโลกดิจิตอลนะครับใช้เงินคริปโตเป็นโลกสากลนิยมไม่ติดกับชาติใดชาติหนึ่งครับและฉันเป็นคนรุ่นใหม่ฉันไม่ใช่คนรุ่นเก่าอยู่ในโลกอนาล็อกใช้เงินกระดาษนะครับติดกับชาตินิยมแบบเดิมๆนะครับเพราะฉะนั้นฉันคือพลเมืองแห่งโลกอนาคตและการที่ฉันเล่นบิตคอยน์นะครับแปลว่าฉันมีบัตรสมาชิกที่เข้าร่วมกับโลกอนาคตได้ครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งครับ
ตัวคนคิดที่เปิดเผยกันออกมาว่าคือซาโตชิ นากาโมโตะนี่ก็สร้างเสน่ห์ให้กับบิตคอยน์ไม่น้อยเลยนะคะอาจารย์ทั้งๆที่คนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าเขาคือใครกันแน่นะคะ
การที่ไม่รู้ว่าเขาคือใครเนี่ยครับสร้างความลึกลับสร้างความพิศวงนะครับให้กับบิตคอยน์ด้วยนะครับบิตคอยน์จึงมีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่ฉันลงทุนหรือเก็งกำไรในบิตคอยน์นะครับทำให้ฉันเป็นส่วนหนึ่งของนวัตกรรมที่จะเปลี่ยนโลกครับเพราะว่าบิตคอยน์นั้นใช้นวัตกรรมใช้เทคโนโลยีต่างๆที่น่าสนใจมากครับฉันเป็นคนชื่นชอบนวัตกรรมและการที่ฉันเข้าร่วมกับบิตคอยน์ก็แปลว่าฉันมีส่วนร่วมกับบรรดาอัจฉริยะทั้งหลายไม่ใช่เฉพาะซาโตชิ นากาโมโตะนะครับแต่ยังมีอีกตั้งหลายคนที่ฉลาดล้ำลึกครับและด้วยเหตุนี้ครับต่อให้ฉันไม่เข้าใจเทคโนโลยีที่อยู่ภายใต้บิตคอยน์อย่างลึกซึ้งไม่ว่าจะเป็น Merkle Tree นะครับไม่ว่าจะเป็น Elliptic Curve Cryptography นะครับแต่การที่ฉันสามารถเทรดบิตคอยน์เป็นน่าจะทำให้ฉันสามารถอยู่ได้นะครับในยุคที่เทคโนโลยีป่วนโลกครับอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งซึ่งบางคนอาจจะเชื่อเรื่องนี้บางคนก็อาจจะไม่เชื่อครับเรื่องเล่าเรื่องที่3ครับซึ่งผมคิดว่าคนที่สนับสนุนบิตคอยน์นะครับในระดับแชมเปี้ยนนะครับชอบพูดออกมาก็คือฉันเป็นพวกรักเสรีภาพฉันเป็นพวกที่รักความเป็นธรรมครับและฉันจะใช้บิตคอยน์สร้างโลกที่เสรีและเป็นธรรมโลกที่ทุกคนเท่าเทียมกันนะครับเพราะว่าทุกคนเสมอภาคกันนะครับอยู่บนบล็อกเชนนะครับไม่มีรัฐบาลมาเฝ้ามองไม่มีรัฐบาลมาควบคุมเรานะครับไม่มีรัฐบาลมารังแกพวกเรานะครับเอาเปรียบกดขี่พวกเราและไม่มีธนาคารกลางที่ไหนนะครับจะมาลดค่าเงินของเราที่เราถืออยู่เพราะเงินของเราเป็นบิตคอยน์เศรษฐกิจของเราก็จะเจริญก้าวหน้าไม่พังเหมือนกับเศรษฐกิจที่ถือเงินกระดาษครับนี่ก็คือเรื่องเล่าเร้าใจอีกเรื่องหนึ่งครับที่แฝงอยู่ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ถกเถียงได้ไม่ยากเลยในทางวิชาการแต่ว่าคนจะฟังกันคนจะเชื่อกันหรือเปล่าเท่านั้นเองแหละครับ
อาจจะต้องถอยกลับมาแล้วพยายามทำความเข้าใจในภาพรวมอย่างไรคะ
ครับในทางวิชาการนะครับได้พูดไว้ชัดแล้วนะครับนักเศรษฐศาสตร์รางวัลโนเบลอย่างน้อย8ท่านก็ยืนยันนะครับว่าบิตคอยน์และก็คริปโตทั้งหลายนี่นะครับเป็นอยู่ในเศรษฐกิจฟองสบู่ครับเป็นสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับการเข้าไปเก็งกำไรให้ระมัดระวังครับการพูดในทางวิชาการนะครับสำหรับคนที่เข้าใจวิชาการก็คงสื่อสารกันได้ไม่ยากครับแต่ผมคิดว่าต้องมีการสื่อสารอีกระดับหนึ่งก็คือสื่อสารกับหัวใจ ด้วยเรื่องเล่าที่เร้าใจครับบิตคอยน์มีเรื่องเล่าที่เร้าใจนะครับและเรื่องเล่าที่เร้าใจนี้มันไปกระทบกว้างไกลถึงแทบทุกเรื่องนะครับถ้าคนไม่เข้าใจเบื้องหลังของเรื่องเล่านะครับไม่ได้ถอดรหัสเรื่องเล่าออกมาเวลาที่รัฐบาลนะครับอยากจะกำกับดูแลบิตคอยน์เช่นไปคุ้มครองผู้ลงทุนนะครับป้องกันไม่ให้เกิดเศรษฐกิจฟองสบู่นะครับหรือทำให้การทำเหมืองบิตคอยน์ลดการใช้พลังงานถ้าประชาชนไม่เข้าใจเพราะไปติดกับเรื่องเล่าซึ่งหลายเรื่องไม่ได้เป็นเรื่องจริงก็จะทำให้การทำนโยบายสาธารณะเกิดขึ้นได้ยากครับเพราะฉะนั้นก็ฝากโจทย์ถึงผู้กำหนดนโยบายครับว่านอกจากพูดเรื่องข้อเท็จจริงแล้วต้องพยายามพูดถึงเรื่องเล่านะครับแล้วก็เอาเรื่องเล่ามาถกอภิปรายมาหักล้างกันครับว่าอะไรจริงอะไรไม่จริงครับจึงจะสามารถอยู่ได้ในโลกของบิตคอยน์โดยสามารถกำกับดูแลได้อย่างเหมาะสมครับก็หวังว่าบรรดาคนที่สนับสนุนบิตคอยน์เป็นแฟนบิตคอยน์นะครับจะเปิดใจกว้างฟังข้อมูลทางวิชาการฟังการถอดรหัสเรื่องเล่าต่างๆครับว่าสิ่งที่เราเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้มันเป็นจริงหรือไม่ครับ
เอาละค่ะเป็นเรื่องเล่าที่หลากหลายเกี่ยวกับบิตคอยน์นะคะซึ่งกาลเวลาก็จะพิสูจน์ค่ะว่าเรื่องเล่าเหล่านี้เป็นจริงแค่ไหนค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและวิดีโอที่น่าสนใจมากมายค่ะ